เอื้อยขอถามแหน่เอื้อยมักผู้บ่าวลาวหรือผู้บ่าวไทย หรือว่าผู้บ่าวจีน หรือว่าผู้บ่าวเวียดนาม
ผู้บ่าวไทย
ว้าย
<chuckles>
<laughs> อ่ะเอื้อยมักผู้บ่าวไทยบ่ทำไมถึงชอบผู้บ่าวไทย
คนไทยแบบน่ารักนะ ที่ ที่รู้จัก ที่แบบเห็น ๆ แบบ ชา แบบคนรอบข้างแบบเห็นเขามีแฟนไทย อะไรประมาณเนี้ย น่ารัก น่ารักทุกคนเลย
เนาะหนูก็เคยเห็นอยู่เดะสบายดีจ้าพี่ๆทุกคน พบกับน้องนนท์สาวลาวอีกแล้วเนาะจ้า แล้วก็มากับเอื้อยเพิ่นเอื้อยเอื้อยหญิงเนาะจ้าวันนี้เราจะมาทำคลิปเปิดใจสาวลาวจ้า เดี๋ยวจะมาแบบถามเอื้อยเพิ่นว่า เอื้อยมาเอื้อยมักผู้ชายแบบใดแล้วสเปคของเอื้อยเป็นจั่งใดเนาะก็คือแบบว่า อยากถามความรู้สึกของแบบว่าเอื้อยมีแฟนหรือยังอหย่างจั่งซี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังไปนำกันเนาะเดี๋ยวอธิบายบ่ถูกคือกันเดะล่ะอ่า
<chuckles>
สบายดีเอื้อย
สบายดี
มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าก็คือมื้อนี้น้องนนท์อยากจะมาถามว่าสถานะเอื้อยเป็นจั่งใด
ตอนนี้โสดเจ้า
อุ๊ยโสดเนาะแล้วเอื้อยคิดอยากจะมีแฟนบ่
มี อยากมี
โอ้อยากมีแล้วจ้ะพี่ๆทุกคน
<chuckles>
เอื้อยเพิ่นพร้อมเปิดใจเลย <laughs> แล้วเอื้อยขอถามแหน่ถ้าเอื้อยอยากมีแฟนนี่เอื้อยแบบอยากมีแฟนแบบเป็นคนแบบจั่งใด
จั่งใด หมายถึงนิสัยหรือนะ
หมายถึงนิสัยแล้วก็เรื่องความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้ว
นิสัยมักผู้ชายที่แบบว่า เดี๋ยวนะ เสมอต้นเสมอปลาย อันดับแรก นิสัยก็เป็นคนแบบ ยังไงอะ เข้าใจเรา
อา
เข้าใจเรา
เข้าใจเรา
ใช่ คุยกันแบบขอให้คุยกันรู้เรื่อง
<laughs> คุยกันรู้เรื่อง
<laughs> ใช่
คนคือกันเนาะก็คุยรู้เรื่องแหล้วเนาะ
ใช่
<laughs>
เข้าใจเรา อันดับแรกก็ความเข้าใจ
ความเข้าใจ
ความเข้าใจค่ะ
อา ก็ความเข้าใจเนาะ มีมีส่ำนี้บ่เอ่ยข้อข้อที่แบบสเปกของเอื้อยนะที่เอื้อยมักนะ
สเปก อ สเปก สเปกหมายถึงรูปร่างหน้าตา นิสัย
อาเอาเอาทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
แล้ว
เล่ามาให้หมดเลย
หน้าตาไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องหล่อหรือรวย หรืออะไรค่ะ แต่ว่าขอให้แบบคนเข้าใจมากกว่า เป็นผู้ชายที่แบบว่าเข้าใจ รู้จัก รู้จักกาลเทศะ <laughs> ใช่
รู้จักกาลเทศะ อา
<laughs>
มักคนที่อายุสูงหรือว่าอายุน้อยกว่าเรา
จริง ๆ ได้หมดเลย
เอาได้หมดเลยบ่
ใช่
อ๋อ
ขอแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าอายุเล็กกว่าก็ขอเป็นผู้ใหญ่ นิสัยเหมือนผู้ใหญ่ รู้จักแบบรับผิดชอบหน้าที่การงานตัวเอง หรือดูแลตัวเองได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้ อันนี้คือสเปกของเอื้อยเนาะ
แม่นเจ้า
เบิดเบิดส่ำนี้แล้วบ่เอ่ย
แม่น <chuckles> บ่รู้สิเว้าหยังหลาย
อันนี้
<laughs>
อันนี้คือสเปคเอ่ยเพิ่นเด้อจ้า สเปคก่อนถามนี่บ่ต้องถามเด้อเรื่องมาก คนเนี้ยเรื่องมากมากเลย
<chuckles> แม่นบ่เลือกมาก
<laughs>
สเปกแบบใดเลือกมาก <chuckles> ขอถามกลับเลยนี่
แล้วขอถามกันเลยได้นี่สเปคเหรอก็คือ
<laughs>
ชอบผู้ชายที่แบบมีอายุเยอะกว่า แล้วก็ชอบผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ แล้วเขาก็จะมารับผิดชอบชีวิตเราได้ แล้วก็
อืม ดี ๆ
ความมั่นคงแบบเรื่องเรื่องการเงินคืออันดับหนึ่งเลยของหนูอะเรื่องการเงินนี่คือแบบว่าอันดับหนึ่งเลยคือ เขาต้องดูแลเราได้หนูอะไม่ได้ชอบผู้ชายที่ไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เกลียดผู้ชายที่จนนะไม่ได้เกลียดผู้ชายที่จน แต่ว่าชอบผู้ชายที่พยายาม แต่ชอบผู้ชายที่พยายามพยายามทำทุกอย่างถึงจะจน แต่เราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แม่นแล้วก็ก็บ่อยากอยู่จุดเดิมเนาะเฮาก็เนาะแม่น
อืมแม่น ๆ
ก็คือแบบว่า ความสะอาด ความสะอาดก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ชอบผู้ชายที่สะอาดมีอายุเยอะกว่า มีความเป็นผู้นำแม่นก็คือเรื่องการเงินก็อยากให้ที่แบบว่า ดูแลแม่นดูแลเราได้อะไรเงี้ย
มั่นคง
อ่า ถึงตอนนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าวันข้างหน้า ก็ดูแลเราได้ประมาณนี้คือเรา
ดี ๆถูก
ก็จนมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะ
ดีๆ
ก็ไม่อยากจนแล้วก็ไม่ไม่ใช่ไม่อยากจนคือจนมาทั้งชีวิตแล้วแต่ว่าไม่อยากที่จะแบบว่ากลับไปอยู่จุดเดิมอะไรเงี้ย ถ้าจะมีแฟนก็อยากให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเนาะอันนี้คือสเปคเด้
แม่น
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่า
<chuckles> ดี ๆที่
แบบ
ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว
เนาะเอ่ย
แบบประมาณ
มันก็ประมาณนี้แหละเราก็บ่ได้แบบเห็นแก่เงินเดะล่ะ
ประมาณ
แต่ว่าเราก็อยากเลือกคนที่แบบว่า
แม่น หน้าที่การงานมั่นคง การเงินมั่นคง บ่จำเป็นต้องรวยมาก แต่ก็ดูแลเราได้ <laughs> ดูแลตัวเองได้
ใช่ ไม่จำเป็นต้องรวยมากแต่ดูดูแลเราได้เข้าใจเราอะไรเงี้ย
เออ ใช่
แต่ก็ไม่ไม่ชอบผู้ชายที่เสียงดังโวยวายอะไรเงี้ย
อืม เหมือนกันๆ
เนาะ
ชอบผู้ชายแบบพูดเพราะ <chuckles>
แม่นถึงเขาสิโวยวายใส่เขาส่ำใดเขาก็เขาก็แบบครับค่ะค่ะเออประมาณเนี้ยอืม
ถูกต้อง
ไม่ต้องแบบ ถ้าโวยวายกลับนี่มันมันความคิดมันจะเปลี่ยนละ
ใช่ เป็นเป็นผู้ชาย
แม่น
เป็นผู้ ผู้ชายที่สุภาพบุรุษ พูดง่าย ๆ <laughs>
แม่นแม่นเป็นผู้ชายที่สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษแน่ แต่มันมีคำคมด้วย
เนาะ ฮะ
มีคำคมที่แบบว่า ผู้หญิง ไม่ได้ทิ้งผู้ชาย เพราะผู้ชายทำพลาด แต่ผู้หญิงจะทิ้งผู้ชาย เพราะทำเรื่องเดิมเป็นนิสัย
แม่น ๆอันนี้แม่น
แม่นเว้ย
ม
แม่นถ้าแบบคุณภาพเรื่องนั้น
แม่น
แต่คุณไม่ยอมเปลี่ยน เราก็จะพร้อมที่จะไปเหมือนกัน
แม่นเจ้า
เพราะว่าก็ยังมีคนที่ดีรอเราอยู่อะถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนเพื่อเราอะไรเงี้ย
แม่น ๆ
เนาะมุ้ยไผ่ดอกที่อยากอยู่กับผู้ชายที่แบบว่า ไม่เอาไหนอะ
แม่น ๆ
แม่นอหลีได้เอ่ยเนาะ
แม่น ๆ อันนี้เว้าถูกใจหลาย
<laughs>
เว้าความในใจออกมา <chuckles>
บอกความในใจ <laughs> ประมาณนี้แหละค่ะพี่ๆถ้าใครเออถ้าอยากอยากอยากจะจีบใครอยากจะเป็นแฟนใครก็ เนาะก็ประมาณนี้แหละผู้หญิงเขาก็ชอบแบบนี้แหละ เกือบจะทุกคน
แม่นแม่นแม่น
เนอะเอ่ย ถ้าผู้ชายเป็นแบบนี้ได้ก็โหน่ารักมากไม่มีไม่ไม่มีใครไม่อยากเอาหรอก
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ไม่มีใครที่จะอยากทิ้งผู้ชายดีๆเพื่อไปหาผู้ชายที่แบบไม่รู้อนาคตวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ถ้าเราเจอผู้ชายดีแล้วเราก็จะรักษามันไว้
ใช่แล้ว
แบบว่าคบกับใครแบบอ่าเหมือนแฟนคนอื่นเนาะที่แบบผู้หญิงเขาบ่นเขาเตือนอะไรอย่างเงี้ย
แม่น
ก็เพราะว่าเขายังอยากอยู่
ใช่
ด้วย
ใช่ถ้าวันไหนไม่บ่นไม่เตือนก็คือ
แม่น
หมดแล้ว
ก็คือไม่ต้องการคุณแล้ว
<chuckles> ใช่ใช่ <chuckles>
แม่นอันนี้คืออันนี้ก็คือแบบอยากบอกแบบไม่อยากบอกก็คืออยากเล่าความรู้สึกเนาะคือแบบว่าอ่าถ้าต้องการผู้ชายก็อยากได้ผู้ชายที่แบบรักมั่นคงอะ
แม่น ใช่ความรักมั่นคง
แม่นก็คืออยากเอาแบบอยู่ยาวๆเลยค่ะบ่อยากวอกแวกไปนั่นไปนี่อะนะ
แม่น
เนาะเอ้ยเนาะ แม่น <laughs>
<chuckles> บอกความในใจออกหมดเลย <chuckles>
อัน อันนี้บอกความในใจเรื่องผู้ชาย <laughs> ไม่คือแบบโลกโลกทุกวันนี้มันมันต้องพูดจริงๆนะเนาะเอ้ยเนาะโลกทุกวันนี้
แม่น แม่น
แบบผู้ชายบางคนก็ ไม่รู้จักพอ แบบมีแฟนอยู่ก็ไปคบกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่น
แม่น
ก็ประมาณนี้แหละถ้าแบบจะหาคู่ชีวิตนะพี่ๆทุกคนถ้าจะหาคู่กินคู่อยู่ไปวันๆมันก็มีเยอะนะ
ใช่แบบไหนก็ได้ถ้าอยากได้แบบนั้นอะ <chuckles>
เนาะแม่น เอาจริงๆเอยขอถามหน่อยเอยมัก ผู้บ่าวลาวหรือผู้บ่าวไทยหรือว่าผู้บ่าวจีนหรือว่าผู้บ่าวเวียดนาม
ผู้บ่าวไทย
ว้าย
<chuckles>
<laughs> อ่ะเอยมักผู้บ่าวไทยบ่ ทำไมถึงชอบผู้บ่าวไทย
คนไทยแบบ น่ารักนะที่ที่รู้จักที่แบบเห็นเห็นแบบ ชาแบบคนรอบข้างแบบเห็นเขามีแฟนไทยอะไรประมาณเนี้ย น่ารักน่ารักทุกคนเลย
เนาะหนูก็เคยเห็นอยู่เด้เขาแบบชอบแบบ เหมือนอบอุ่นน่ะ
ใช่
เหมือนเขาแบบ
ดูแลเทคแคร์
ดูแล take care ใช่ใช่
ดีดี
ดูแล take care แบบ แตกต่างจาก แตกต่างเปรียบเทียบ <laughs> เออไม่
<laughs> แต่แต่ว่ารักชอบชอบเอ่อคนไทย
เนาะคนไทยเหมือนแบบดูแล take care แบบเหมือนโดนใจเราอะไรอย่างเงี้ยแม่น
อืมใช่ใช่น่ารักแบบดูแล take care ดี
น่ารัก แล้วก็พูดเวลาคนไทยอ่ะเวลาเขาพูดก็พูด
พูด
อ่อนอ่อนหวานนะ
อ่อนหวานพูดเพราะ
แม่น พูดเพราะแล้วเขาก็รู้จัก <laughs> รู้จักเวลาเอาใจเอาใจด้วย
<chuckles> ใช่ใช่
เลยเนาะ
ใช่
อันนี้คือเห็นเห็นตามคู่ที่ผ่านมาดิเห็นในคลิปในอย่างนั้นน่ะ
แมน เห็นก็คิดว่าวันหนึ่งเราสิมีคือเขา <laughs> <laughs> แม่นบ่
อุ๊ย
แม่นบ่เอ้ยว่า
หนูว่าพี่พี เอฟ ซี คงตามหาอยากอยากได้ไอจงไอจีพี่คนนี้แล้วแหละ เพราะว่าพี่เขาอยากมีแฟนคนไทย <laughs> อันนี้คือ อันนี้คือพูดเรื่องจริงใช่ไหมพี่
เรื่องจริง เรื่องจริงออกจากใจเลย
เรื่องจริง แม่นถ้ามีแฟนคนไทยแล้ว ก็นิสัยประมาณนี้แล้วก็เนาะ
แม่นเจ้า
ก็ถือว่าถือว่าเป็นความโชคดีของผู้หญิงคนหนึ่ง
แม่น แม่น
อาหลีอันนี้คือแบบพูดถึงความในใจ อันนี้ไม่ไม่เคยทำคลิปนี้เลยนะ ไม่เคยทำคลิปแบบนี้
ครั้งแรก อันนี้ก็ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรก
ตื่นเต้นนะ
เห็นเอยเพิ่นโสดเด้ก็เลยอยากถามว่าสเปคเอยเพิ่นเป็นจั่งใดสเปคมักผู้ชายแบบใดหั้นนะอ่า
มองก็ เจ้า
เอยบ่มักบ่ผู้ชายที่มีกล้ามอะ
อืม มีกล้ามบ่มัก มักปกติธรรมดา
บ่มัก มักปกติธรรมดา
ถ้ากล้ามใหญ่หลายย้านเดะ <laughs> เอาธรรมดา
<laughs> เอยเคยมีแฟนบ่
เคย เคยมี
เคยมีแฟนเป็นคน
เคยมีแฟนเป็นคนไทยแบบคุย ๆ กัน แต่บ่เคยอยู่นำกัน บ่เคยแต่งงาน บ่เคยมีลูก
อ๋อ ไม่น่าถึงอยากมีแฟนเป็นคนไทย เพราะเขาเคยคุยกับคนไทยแล้ว
ใช่
อ๋อ
ถามว่าเขาน่ารักไหม <chuckles> น่า น่ารัก คุย คุยกัน แต่เรายังไม่ ไม่มีโอกาสที่แบบใช้ชีวิตร่วมกันเลย อยู่ด้วยกัน แต่ว่า
อ๋อ โอ้โฮ เอยก็เคยมีแฟนเป็นคนไทยแหล้วเนาะเพิ่นถึง
เคยเคยมี
กล้าพูดว่ามักผู้บ่าวไทย อยากจะขอเปิดใจให้คนไทยอีกครั้ง
ใช่
แม่น ถ้าใครจะเข้ามาจีบก็จีบได้นะคะพี่ๆ เพราะว่าพี่คนนี้เขาน่ารักมากๆแล้วก็
ขอบใจ <chuckles>
เขามีความอดทนมากจริง อดทนแบบ ไม่ว่าเรื่องทำงานบ้านอะไรเงี้ย มันเป็นแบบเรื่องส่วนมากผู้หญิงสมัยนี้เขาจะไม่ไม่ค่อยทำงานบ้านกันเท่าไหร่ แต่ว่าพี่คนนี้เขาทำอะ ถ้าใครไปเป็นแฟนได้เป็นแฟนนะถือว่าเป็นความโชคดีคือเป็นแม่ศรีเรือนจ้ะ
ขอบใจเจ้าที่ชม <chuckles>
แม่น แต่ว่าหนูอะบ่มักเฮ็ดงานบ้านเด้เอื้อย
บ่มักบ่
ฮึบ่ค่อยมักแหม
อืม
เฮ็ดงานบ้านก็ส่วนมาก ส่วนมากชอบใช้เงินแก้ปัญหา เออ ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าอะไร อะไรที่แบบเราทำได้ก็ ก็ทำอยู่ อย่าว่าในนี้แม่ เดี๋ยวแม่ย่ามาเห็น <laughs> เดี๋ยวเผื่ออนาคตเนาะ เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวเขามาเบิ่งคลิปเราเลยก็เว้า ป๊าด เป็นนี้บ่สิมาเป็นลูกสะใภ้ลูก <laughs> ใช่ ก็ถือว่าแบบโชคดีนะ ถ้าใครได้ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นแฟน เพราะว่าเหมือนเป็นแม่บ้านศรีเรือน เฮ็ดงาน เฮ็ดกับข้าวเป็นเว้ย
เป็น
อู้ กว่าหนูอีก
เป็น เป็น
เป็น เฮ็ดกับข้าวไทยเป็นบ่
เป็น
ป๊าด สะใภ้ไทยแน่นอน
เอ๊
<laughs> ทำเป็นทุกอย่าง
ทำเป็น ทำเป็น ก็อยู่บ้าน กลับไปบ้านก็ทำกับข้าวให้ครอบครัวทานได้
กับข้าวหยังเอ่ย
กับข้าวก็ กับข้าวไทยลาวทำได้หมด
อ๋อ กับข้าวไทยลาว
อา ใช่ อร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวไว้ไปชิมนะคะ <laughs>
เอ้ยคิดว่าเอ้ยเป็นคนนิสัยดีบ่นิสัยดี
นิสัยดี
เอ้ยเสือกเคยเสือกเรื่องคนอื่นบ่
เคย เคยหยังเกาะ
เคยเคยเสือกเรื่องคนอื่นบ่
เสือกเรื่องคนอื่น ถามว่าเคยบ่ บ่รู้คือกัน แต่ แต่ก็บ่แบบเรื่องดีเรื่องบ่ดีจั่งซี้นะ
อ๋อ พี่พี่ทุกคนเอาจริงๆนะพี่เขาไม่เคยเคยแบบสืบข่าวอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ๆไม่
ไม่ค่อยใช่ไหม
ไม่ค่อย ดูผ่าน ๆ ทุกอย่างดูผ่าน ๆ ก็ไม่ได้เก็บเอามาแบบพูดเล่า
อ๋อ
เรื่องที่มันไม่ดีก็ดูผ่าน ๆ ก็เราก็มองว่าเป็นเรื่องของเขา อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรา
ถือว่า
เราไม่ทำแบบเขาก็ ก็โอเคแล้ว <chuckles> ถ้าแบบเรื่องไม่ดี ถ้าเรื่องดีก็เราดูเป็นตัวอย่าง เฮ้ย เขาทำดี อะไรประมาณนี้
อืมความคิดดีความคิดดีคือแบบคือแบบพี่เขาไม่เคยแบบสืบข่าวลบๆไม่ค่อยอ่ะขนาดหนูถามว่ารู้จักไหมคนนี้คนนี้เขาอันแฟนก็ทิ้งนู่นนี่นั่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
ใช่ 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 เพราะ
แสดงว่าหนูนี่
เพราะว่าดูผ่าน ๆ เห็นแล้วก็ทิ้ง จะมีแบบบางคนที่แบบว่า เฮ้ย คนนี้เป็นอย่างนี้ แล้วก็รับฟัง แต่ว่าเราก็ทิ้งตรงนั้น เราไม่เก็บเอามาคิด หรือเอามาแบบ เฮ้ย ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น เขาก็ เราก็คิดว่าเราไม่ได้อยู่จุดตรง ตรงที่เขาอยู่ เราไม่รู้ว่าเขาทำเพราะอะไร เราก็อย่าเก็บมาคิด แต่เราก็อย่าทำตาม
อ๋อ
ตามเขาสิ่งที่ไม่ดี ถ้าสิ่งดี ๆ ก็เก็บเอามาแบบพัฒนาตัวเอง หรือ ปฏิบัติกับตัวเอง ถ้าสิ่งดี ๆ
โอ้ความคิดดีด้วยนี่ความคิดดีมากเป็นผู้ใหญ่มาก เอ่ยเอ่ยแบบเคยแบบอันนี้อันนี้พี่พี่ทุกคนอันนี้คือแบบไหนๆก็เปิดตัวแล้วเนาะไหนๆก็อยากมีผู้บ่าวไทยแล้วก็คืออยากจะโอ้ยคลิปนี้พวกเราสองคนกับสิจะไว้เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากสนับสนุนน้องนุ่นโดยการบ่กดคำโฆษณาเด้อจ้าสบายดีถ้าใครอยากเป็นเขยลาวก็ฝากคอมเมนต์ได้เด้อเอ้ยคนนี้พร้อมเปิดใจ